โทษทีทุกคนแอปอัดวิดีโอมันเลยแป๊บหนึ่ง โอเคมาสวัสดีครับอาจจะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้แจกมอดเพราะกูขี้เกียจโอเคผมยอมรับว่าผมขี้เกียจโอเค เอาใหม่นะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่กับผมอีกไม่เช่นเคยเพราะไม่ลงคลิปนานขออภัยด้วยจริง โอ้ยไม่ลงคลิปนานขอโทษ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 นะครับพอดีขี้เกียจไปหน่อยขอโทษขอโทษขออภัยเดี๋ยวกูอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย กูอัดคลิปอยู่ เก็บขอโทษขออภัยจริงที่ไม่ลงคลิปมา โอ้โหนานโอเคฮะวันนี้ผมจะมา ลงคลิปละอ่ะจะเริ่มลงคลิปปกติละเพราะว่าเริ่มหายขี้เกียจมานิดนึงละ นิดนึงกูย้ำมานิดนึงโอเคมา มอดที่เราจะมาแจกวันนี้ พูดตรงประเด็นหรือเปล่าโอเคครับเอาใหม่ วันนี้มอดผมจะมาแจกวันนี้คือมอดเบนเทนเนี่ย วิธีการหานาฬิกาง่ายๆกดหมายช่องเนี่ยแล้วมันจะมี2อันนี้ให้เลือกนะ มา ตัวนาฬิกาแรกคือนาฬิกาตอนเด็กเนี่ย เดี๋ยวรอมาค้างแป๊บนึง เห็นไหม เอาค้างต่อแล้วมึงเอ้ย หายค้างแล้วมา ขออนุญาตเก็บนาฬิกาตอนโตไปก่อน ว่าแต่เฮกกูถอดได้ง่ายๆนี่ว่านาฬิกาเนี่ย วิธีการใช้นะกดค้างฮะ เห็นไหมมีเอเรียให้เลือกเยอะมาก ไปฮิตบาร์โอ้ย เยอะเนี่ยนะน่าจะรีวิวไม่หมดว่ะ จ้ะมี werewolf ด้วย ใช่ไหม ใช่ werewolf รู้สึกว่า บางตัวมันจะไม่มี skill ด้วยนะ รู้สึกอย่างนั้นนะ ใครแบบอ่ะไปเอาเปลี่ยนตัวกันนะ มาตัวต่อมา ผมจะรีวิวไม่หมดนะรีวิวแค่คร่าวๆเพราะว่ามันเยอะเกิน มาไวมัด ฮะถ้าวิ่งแค่ขาหน้าวะ มาเดี๋ยวนะ <laughs> ขออนุญาตแป๊บนึง ทำไมมันแปลกๆวะ ขออนุญาตไปปรับนู่นนั่นแป๊บหนึ่งเข้มอะในส่วนของไวมัดมันก็ดูอุบาทขนาดนี้นะฮะ เดินก็เดินแบบ โมเดลก็ทำดีแต่ว่าถ้าเดินแปลกๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เป็น เวอร์ชัน beta อยู่นะอาจจะ beta ละมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะทำไมขาหลังไม่ขยับวะ เราจะไม่ได้พลังอะไรมานะของสำหรับของไวมัดเราจะได้เป็นค่าสถานะแทนไปได้แค่เพื่อนสถานะแค่หยอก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  มาตัวต่อมาเลย อ่ะอาจจะรีวิวหมดกันในวันเนี้ย โอเคเดี๋ยวฮิตบาร์แปลงเลย ฮิตบาร์มี skill บินได้ไหมบินได้บางตัวก็มี skill บอกแล้ว ปล่อย fireball ได้ เดี๋ยวทุบปืนกัน ไม่รู้ใช้ไงนะโอเค มาตัวต่อมาที่เราจะรีวิวแบบเร็วๆเลย นี่ภูมิใจนำเสนอ เห็นไหม <laughs> โมเดลก็ทำดีดีทุกอย่างเลยแต่ว่าการขยับเนี่ยมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มาไอ้ตัวนี้มันกลายเป็นไอ้รถได้ไปเนี่ยเห็นไหม กลายเป็นรถได้เห็นไหม อย่างเท่ ขับไปด้วย แต่ไม่รู้เพื่อนขี่เราได้ไหม มา ตัวต่อมา Cannonball Cannonball อะไร Cannonball บอลใช้คำนี้ซะด้วยนะ เนี่ย ปาบมา นี่แปลงนี้ได้ เป็นลูกบอลได้อะ ก็วิ่งเร็วแบบ 1000% อะไรเงี้ย เห็นไหม มันดู แปลกๆพิลึกพิลึกนะ ปึ๋ง ปึ๋ง ปาบกิ่งๆโอเคมา เรามาดูในส่วนของนาฬิกาตอนโตกันเลยก็คือภาคผู้ใหญ่นะไม่ใช่ภาคผู้ใหญ่ ภาคที่เป็นผู้ใหญ่ มึงอย่าคิดลึกเขาว่าภาคผู้ใหญ่ไอ้สัส เหี้ยภาคผู้ใหญ่ไอ้เหี้ยนี่ก็เกิน มาโอ้ยอันนี้ของตอนโตมีน้อยน่าจะรีวิวไวๆ มาของอันนี้เป็น double head skill แรกก็เป็นการเสกเพชรอ้อมตัว skill 2คือการเอาเพชรออกเด้ เขียเสียงอะไรวะ เอาใหม่ skill แรก เพชรอ้อมตัว skill 2เอาเพชรออกแต่ว่ามึงใจรวยแน่ๆเลยบอกตรง มา รีวิวต่อ ของตอนตัวนี้รีวิวหมดทุกตัวไหม เอาเลยแหละมานี่คือโฟร์ถวยหัวอาร์ม ดูท่าตีแม่งดิ แปลกๆนะมาตัวต่อมาที่จะรีวิวนั่นก็คือ รีวิวไม่ใช่รีวิวอะไรของกูเนี่ย คือ ไอตัวนี้บินได้วะ ฮะ ไอตัวนี้บินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มา ตัวต่อมาที่ภูมิใจนำเสนอ มัง ไออะไรเว้ย ไอเชี่ยเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ เสกไอใบไม้ได้อะ ไอ้น่าจะต้องใช้กับสิ่งมีชีวิตนะ มา ตัวต่อมาเลย ก็คือไอ้นี่ อยากล้างได้หรอมั้ง ฮะ นอกจากมึงจะเตี้ยแล้วมึงจะมีอะไรดีบ้างเนี่ย เคปตัวต่อมา นี่ ตัวเฮ่เลยนะ เออก็สวยไปอย่างนะเขาทำโมเดลสวยมากนะ เนี่ยน่าจะไปช่วงเบต้าอยู่นะถ้าผมเห็นนะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณ นี่คือทั้งหมดของมอดเดี๋ยว มอดอาจจะไม่ดีผมอาจจะไปหามอดมาให้ใหม่นะครับ ขออภัยด้วยกันที่เอามอดไม่ถึงแบบจบเบต้ามาแจกครับ แค่นั้นแหละบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ครับ